วัสดีค่ะพบกับ
อะไรถามรุ่นวัตถุ
คัน
ช่องแม่ออฟ
โบราณ
คันแล้วแปลว่า
กกอกนะคะเรามาดูย่าชีกัน
แปลว่าแอนคัน
ขั้นแล้วก็แล้วไป
ค่ะ
แปลว่า
เอง
ตอนนี้ลุงกำลังสอนขั้นโฆษณานะคะ
แอนคันเท่าแล้วแต่มันไม่ได้คันเมื่อวานนี่แหละลุง
ตัวแรกบัดนี้
มันมันมันคันแล้วคันแล้วแหละซุมตัวนั้น
เออกดออกสามเหลี่ยม เอา
โอ้
อืม
ปากกาใส่ไหม
เมื่อวาน
มีไว้ยังปากกาเดี๋ยวนี้
ย่าเมื่อวานนี้ขั้นทั้งวันเลยบ่
คือคือใจเย็นๆคือ
กดเทื่อเดียวก็พอให้มัน เออเลยเบิดโทรศัพท์น่ะให้มันมาซะก่อนน่ะเออ
คือใจเย็นใจเย็นคือ
เออ
ใจเย็นๆนั่นให้มันมาซะก่อนกดล่ำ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 เขา
สิเหลือ
โอ้นี่แหละคุณครูก็ไม่ค่อยแล้วเนาะ
เออกดออก
อันนี้บอก
อืมนั่นแหละนั่นแหละ
เออใส่ปากกาได้ไหมให้มันเป็นประโยชน์นะ
อ่าอ่ามันปากกามันมีสนามันมีห้ามือ
นี่ลุงตาชาญก็ลุ้นนะคะแม่ก็ยังลุ้นเลย
สิเหลือบาทนี่เอา
กดสามเหลี่ยม เห็นอีกงี้ตาอีก
สามเหลี่ยมน้อยๆตัวเตอร์ตัวเตอร์สีแดงนะตัวเตอร์สีแดงนะ
สิเหลือสามเลย
อืมตาแล้วนะคะ ตา
เออนั่นแหละนั่นแหละตัวนั้นแหละเออ
หาแว่นมาใส่ด้วยย่า
คนตัวเล็ก
อืมตัวเล็ก
คลิปนี้มาตั้งในคันคลิปแรกนี่มาแรกเลย
ถึงได้เอาให้ดินสอจิ้มนะมันตัวเล็ก
อันนี้บอก
เออตัวเอสดิจิ้มตัวเอสตัวเอสตัวเอสใจเย็นๆอย่าว่าแง่
รู้จักอยู่บ่ตัวเอส โอ้จิ้มไปทุกทีบแล้ววันนี้
โอ
ตัวขึ้นตะขอหน่อยนะ
อัน้นี้เอา
ตัวเอสคือลายผ้าถุงย่าทันเด้
อ่ากด บีบีตัวเริ่ม
ตัวนี้เนาะ
นั่นแหละนั่นแหละ
ลากเส้นใส่เลยกินมาเนาะนี่เลยเนาะตาเลย
ราคานี้เนาะ
แล้วแต่เจ้าแล้ว
ราคานี้เนาะ
เอ็ดมัน งามๆเนี่ยคือหน้าตาเนี่ย
เอาวางคืบนึงเออ
แล้วซ้ำนี้เนาะ
อืม
คนมาจากความงามเลยล่ะ
โอ้คนเราได้ไปตัดเวนแล้วเออไม่เห็นเท่าใดแล้ว
นั่นล่ะอย่าจะอย่าจูเอาไว้หลายในธนาคารนั่นเอาออกมาใส่ในแอนเลย
อืม
บอกเราเอามาใส่ในตายไปก็ไม่เหลือเด้อบอกให้จะซีทีทีเลยเด้อ
แอนแอนลุงบอกว่ายาวไว้ในธนาคารเลยบอกย่า
อยากได้หยังซื้อเอา
<laughs> นี่ใครแอดมินนะคะ นี่ทำงานแต่เช้าเลย
ไอ้ แอนนักเอบ่ได้บอกเจ้าเด้อว่าเบเอาออกมาใส่ซะเงินเขาบ่ได้บอกเด้อบัดยามนั่นเจ้ามาก็เอ้ยเป็นของค่อยเขาก็ว่าเลย
บันบันนี้เขาจะอ้อเด้แต่บันนี้มันเขาจะอ้อเขาจะยาก
สามเหลี่ยม
ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะ
กดเธอเดี๋ยวจะกดน้ำมันหน่อย
จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณท่านที่เข้ามากดไลค์กดติดตามตามนะครับ
อ่ะกดกดเธอกดเธอเดียวบ่
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
เออกดออกแล้วแล้วนี่
แล้วบ่ แล้วแล้วเนาะ
เฮ็ดอีบ่วันนี้กะ
ยาว
เก็บปากกาบัดนี้
ฮะเก็บปากกา
จะบอกถ่ายคลิปแปดนาทีแต่ลงโฆษณาสิบนาที
แค่นี้ ถึงแล้วบ่
กดออกนี่สไลด์ทิมนะ
มันบ่
ลงโฆษณาสิบนาทีโอ
สิบนาที
้
ดูไว้
คันโฆษณาสิบนาที
เออพอจะลบทิมใหม่ตัวนั้นโอ้ยเนาะ
โอ้ยเพื่อละได้
แล้วแล้ววันนี้ไปหัดทำทั้งวันบ่ย่าวันนี้
ฮะ
เพิ่งเพิ่งเรียนนะครับ
เพิ่งเรียนวันนี้เหรอคะ
เพิ่งเห็นนะ
เมื่อกี้นี้
โอเค
มันลืม
ต่อไปคงย่าทำทั้งวันเนี่ยไม่ไปไหนแน่เลยละ
ลืมตลอด ลืมตลอด
นั่นค่ะลุงก็ช่วยสอนอยู่
ชื่อประเต็นไปชื่อแล้ว
เข้าไหนแล้วจ้า
ขยะหลายขนาด
อ่ะลบกันเนี่ย
ลบถิ่มมันนะขยะลบซาเลย ก็บ่เคยลบถิ่มเลย
หนูก็ไม่เคยลบได้ลุงเอ้ย
กระเท้ามันเต็มกระเท้าถ่ายไม่ได้แล้วไปหาเล่นหา
มีนักเรียน
ขยะอะไร
ลบกันแน่ลบกันแน่
จนเขาบอกว่ากล้องคุณไม่สามารถบันทึกได้คุณรัฐยังลบ
แค่แค่ไม่ทิ้งเลย
อ๋อ
นาทีหนึ่ง
เรียนเพิ่มอีกคน
ช้าขนาดนี้แสดงว่าขยะเยอะ
อยู่กระเท้ามันเต็มกระเท้าถ่ายไม่ได้
อืมใช่เหมือนกัน
เออ
ถ่ายจนตั้งแต่ซื้อมาเนาะย่า
ถ่ายไม่ได้แล้วโอ้ลบกันแน่
ลบเขาจะบอกให้ลบกด
อืมจะสอนลบแล้วนะ
จิ้มไว้จิ้มข้างไหมจิ้มข้าง
จิ้ม
เออวันนั้นมันขึ้นแล้วลูกศร กด
กดอันนี้วะ
เออเครื่องไม้ถูกอย่าจิ้มเหิงหลายจิ้มปะจิ้มปะเออมันเป็นเครื่องไม้บอกแล้วนะเอาจิ้ม จิ้มเจ้าเจ้าโหลดบ่ได้แบบจิ้มมันนี่นะ ทางขยะ
เบิดแล้ว สุดท้ายแล้วเราเมื่อกี้แมนบอกเลย ย่างได้
อืมจิ้มไป <laughs> อย่าไปลบคลิปที่ถ่ายใหม่ๆเด้
อย่าขอย่างย่างย่าง ย่างย่างยังไม่ทันนั้น
อ
ยังไม่ทันอันนั้นเบิด
ส่วนทางนู้นก็คุณลุงตาชาญค่ะ นะคะ
เนี่ยเอาเอาแต่ไก่เอา
วันนี้ อันนี้แล้วได้นี่นะ
อันลุงพันธุ์นั่นเดี๋ยวถ่ายลุงพันธุ์ร้องเพลงนั่นเดี๋ยว
คอยอัพ เออ คอยอัพให้แล้วได้มือนี้นะใส่ลุงพันธุ์น้องเพลงอยู่ใส่
อันอัน อันร้องเพลงอันออกไปถ่ายเมื่อกี้นี่เดี๋ยว
บ่มีเด้อมือนี้นะ
ไม่ได้บ่
อืมบ่มี
วันนี้มีแค่เพิ่งค่อยได้เนี่ย
ยังยังไม่ได้ให้ซ้
ยังไม่ได้ถ่ายซ้ำแอนบอกนะลืมหลงลืมลืมแล้วย่านะ
บ่ มีมีลุงพันธุ์ร้องเพลง
อันเดลุงพันมาแล้วหัน
นะ
น่ะมาแล้ว
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ
อันนี้โหลดยังหมู่บ้านนี่
โลดละ
โหลดแล้วกดกดข้างไว้
ำ
คำนี้กดไป
มาเข้ามากดค่ะ
กดข้างกดข้างมียกมือขึ้นเออเนี่ยมีเครื่องไม้บอกเลย เออเราก็ลบพี่ขยะ ใจเย็นๆกดอย่างจะเฝ้าน้ำนำไหล กดแต่
กดค้างไว้
เออแล้วมันตึกขึ้นมาแล้วนี่เอา ขยะ
กดเบิร์ดกดเบิร์ดอยู่บ่
กดก็ได้กดก็ได้ที่หน้าเมียนนะ เลื่อนไปบัดนี้ เบิดเอาเบิดเอา
มันเบิร์ดมันเบิร์ดมันเบิร์ด
ฮะ เอาแล้วล่ะ
ก็
พอแล้วบอก
ก็อันบีไว้
พอแล้ว
เบิดแล้วเอายาพี่สามเหลี่ยมนะ
เอาคลิปดีแล้วบอก
นี่เอาบีอันนี้ไปไว้ใน
เอาขยะ
ก็ในนั้นแล้วนี่
ตั้ง
นี่ข้างหลังตรงนี้
อันนี้บ่
อืม
เออสามเหลี่ยมนี่
ขยะ
อ้ากดหลายอันละอีกคนยังไง
อืมเราเบิดเลย เบิดแล้วบัดเอา
นะ
ไป
ถ่ายต่อ
ไปใส่กระไปบัดนี้
อืม
อ้าว
มือมันก็
อืม
แม่แม่ใหญ่ แม่ใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ได้ได้คลิปต่ออีกวัน
โอ้ ไปต่ออีก
ถ่ายถ่ายไม่ใหญ่โต
แม่ใหญ่จะมาเลือกเสื้อ
หนักหนามาก
มาหากัน
บ่ยังไง
ค่ะว่าคุณกัญญารัตน์บอกให้มาแต่รอแอดมิน
มาหาการโฆษณา
อ๋อ
ก่อนนะคะ
อะไรไม่รู้
อ๋อเสื้ออ่ะ
มิกกี้เมาส์
มาแม่มาแม่ลุงพานมากินข้าวน้ำลุงแม่อ่ะนี่กินเลยนะ
ได้ประกาศนะมาการ
พี่พันธุ์
ตามคิวตาม
โฆษณาอยู่
มาแล้วเอาผ้าเดี๋ยวกินข้าว
คิวค่ะ
พ่อใหญ่ ครับผมบ้านนะ
ไปกินข้าว
ครับครับขอบคุณครับ
อันอันมุของคุณอะไรนะคุณ
ส่วนมิกกี้เมาส์
กัญญารัตน์
กัญญารัตน์เบิ่งเนื้อกัญญารัตน์
เช็คเบิ้ง ซอยในเด้อว้าวอัน
ง่ายถึงแล้วบอก
ของมิกกี้เมาส์กับ
ลูกค้า ซี โอ ดีหรือว่า
ซุปมิก
มาเบิ่งดู
ปลายทาง
กี้เมาส์ ใช่ป่ะ
บางอันเออยาไอ้
ไม่ใช่
มากินเบิ่งมากินมา
ปลายทางหรือว่าโอน
หน่อไม้ใช่ไหม
อันตาได้กินแล้วบอกกินไหมตา
มาดูเสื้อค่ะย่ามีหลายสีแถวน้อยเสื้อน่ะ
กินแล้วบอก
กินแล้ว
โอ
bamboo soup
แมงมุซุปอันนี้ซุปมิกกี้เมาส์
้ย เอาเขียวก็มีนะคะเหลืองก็มี
แซ่บบ่น้อเหมือน
กินแล้ว
อืมกินผักสีเขียวแล้วจะลงไลฟ์แล้วบอกเมื่อเช้านี้
ขาวก็มี
ลงแล้ว
ครับผมคุณย่าขึ้นหรือยัง
อันนี้
ยังไม่ขึ้นแล้วค่อยถ่ายคลิปเอา
ปลาร้าบ้อง
โอ้ครับผม
ปลาลาบองอืม
บาบาบอง
ค่อยค่อยถ่ายคลิป
ถูกป่ะ
เมื่อคืน
เอาค่ะ
โอ้มีแต่ตัวสวยๆนะคะ
เมื่อคืนน้ำมนต์ให้ไปหา
ภาษาอังกฤษว่าปลาร้า
ทุกคน
พริกตำ
บ้องบ่
ครับ
ฟิตยัง
ได้
กินข้าว
เขาเรียกที่เนาะ
อะไรไม่รู้
ปลาร้า
ผมไม่รู้เหมือนกัน
พิสโล
ฮะ
พิซโล
ปลาร้า
โอ้กับข้าวลุงไปดูก่อนว่ามีอย่างหน่อย
แม่นปะแอน ปลาร้าหรือพิสโล
คิสโลเอาถามแอน
อ้าว มันปลาล่าเลยมันล่ามันซ่าเลย
ปลาร้าปลาร้า
มัน
สโลล่า
อ๋อ
ซ่าโอ
ซ่า
้
โอ้ย
แอดมินไม่ทันแอดมินกำลังหมุนส่ง
แต่ว่าน่าทานเนาะอาหารลุงเช้านี้
ฟิสโล
อ่าเช้านี้แกงหน่อไม้
แม่นบ่แอน
นี่แกงหน่อไม้แล้วก็ลวกผักนะคะ
เอ้ยปริญญาตรีนั่น
แล้วก็อะไรอีก
อ่าลวกผัก
แม่นบ่
โอ้อ่อมอะไรนะคะน่าอร่อย
เอาไม่กี่เมาส์
ว่ายังแต่ปลาร้าปลาร้าภาษาอังกฤษแปลว่า
โอ้เมื่อกี้เมาส์ โอ้ค่ะ
นี่จ้า
ฮะ
ไม่รู้ค่ะ
อ้าวพิสโลมันล่าเลย
ซิเจอ ซิเจอ แห้งไก่คอย
ถูกต้องครับ
แห้งไก่
ถูกไหม
ถูก
เออ แปลตรงๆอะเนาะภาษาไทยเฮาไหม
โอ้
อืมแห้งไก่
อามาอีโพ โอ้ยขึ้นไล่อีก
คือไหล
ฮะ
เลือกเสื้อเลยค่ะ
อย่าเว้าอีมัน
เลิกเสื้อเลยบอก
ก็ต้องกินยัง
ค่อย
โอ้ไม่ใช่
ดอก
ค่อยกับแพ้วันนอกพ่อเก่งก็เดี๋ยวถ้าวันนอกได้กินก็ค่อยโอ้
เราเอาเบอร์เลอร์ได้ป่ะนี้ มันมีกี่เบอร์คะลูก
ใส่เจ้าน่ะใส่ประมาณไซส์
มี M L X L
M
น้องเอ็มอยู่ไหนคะเอ็ม
เอาไปไปไปเดี๋ยวไปกินค่อยเอาค่อยได้คลิปเจ้าแน่
เอาน้ำ
อ่ะไป
เอาย่าย่านี่มามาถือให้หน่อยจะเลือกเสื้อแล้วนี่
เดี๋ยวได้คลิปเจ้าแน่
เบิร์ดระบาน้ำนะ
อ๋อ
เออ
เอาอะไร
เอาสีไหนเนาะคือสีงามแท้นี่จะสีงามๆเนาะโอ้ยสีบ่งาม
เอา อาสีเออ
อยู่ไหนพี่
ชมพูป่ะเฮ้ย
อ่า
ดีพี่
ชมพูสวย
บ่ย่า
แมน
โอ้
เมื่อวานนี่กับลุงพันธุ์ว่าสีชมพูสวยป่าเลือกให้ลุงพันธุ์
พี่ทำใจดีไว้พี่เหงาเลย
โอ้แม่จะเอาชมพูนี่มั้ง
อ่าชมพูเราไปวัดไปอะไรก็ได้
บ่
แมน
<coughs> ไปใส่เบิ่งก่อนเด้อสั่น
แล้ว เราก็ยังไปเที่ยวกันอยู่ดีๆแล้วแม่จะเป็นอะไร
โอ้อ่ะมา stop มา stop มา stop อ่ะ
นี่นะคะ
มาสิ
นะ
มาเบิ่งหน่อยมาเบิ่งหน่อย
รอก่อนด้วยแป๊บนึง
เดี๋ยวเด้อเอาคลิปก่อนนะมันจบ
โอ้ย
เลือกแล้วนะคะสีชมพูเด้อค่ะนี่ขอบคุณนะคะคุณกัญญา
ดึกกี่โมง
โอ้ยมันอันเออพอดีพอดีกับอันนั้นบ่พอดีกับแม่ใหญ่บ่นี่นะ
โทรศัพท์
โอ้ยแล้วกัน
มาเบอร์อะไร
เบอร์ เอ็ม
เบอร์ M บ่พอดีกับเจ้าบ่เบอร์
มาดูไม่ใหญ่ใส่นะครับผม
M นะ พอดีอยู่เจ้าน้อยเจ้าจอย
อื
นั่งกินเถอะ
ม
นี่
นั่งเถอะ
ร้านประวังประวัง
อืม
โอ้พอดีเลยสวยมาก
พอดีเลย
นี่
เนี่ยเข้ารูปเลยอะ
สวยมากเลย
เข้ากับกางเกง
นะ เข้ากับกางเกงพอดีเลยโอ้
เข้ากับกางเกงโอ้ได้การเลย
ขอบคุณนะคะคุณกัญญาลักษณ์ขอบคุณค่ะ
โอ้พรุ่งนี้ได้การเลยใส่กับกางเกง
เนาะใส่พรุ่งนี้ล่ะ
แมนเอาเสื้อเข้าในเลย
อืม
โอ้เอาเสื้อเข้าใน
เอาเข้าใน เอาเสื้อเข้าข้างในเลย
แล้วก็พับเอาแบบนี้ก่อนอันดับแรก
แมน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 โอ้เข้าเลย
เออเอออุ้ยเข้าเลย จบเลยฮะ
สวยมากนะคะ
เลิศมาก
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่
เอฟซีสั่งมา
เลิศมากเลิศมาก
ะขอบคุณค่ะ
สั่งมาเยอะๆนะคะ ที พี Skin นะคะ
ค่ะสั่งมาเยอะๆค่ะนี่ขอบคุณ
สั่งมาเยอะๆนะคะ
อืม
คุณกัญญารัตน์นะคะสั่ง
ทำไมหนิงทำไมมันโมสโลอย่างนี้มันเป็นอะไร
อ่ะมันยังไงโมสโลอยู่
บอก
ครับพี่
ได้เลย
นี่นะคะช่องแม่ออบกกอกนะคะ
ก็โมสโล
ก็ขอบคุณมากเลยค่ะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ช่องแม่ออบกกอกด้วยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ฮะว่าไงนะ